มันไม่ใช่แบบว่าเชิงว่าเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นด่านแล้วกันด่านที่เราต้องฝ่าแล้วกันแล้วก็จะมีแบบว่าผู้ช่วยมาช่วยนู่นนี่นั่นอีกครับ
อืม
อืม
มีทั้งหมดกี่ด่านอ่ะ
ความพร้อมความพร้อมพร้อมไปถึงไหนแล้วลูก
ความพร้อมต้องพร้อมนะครับเพราะว่า
อืม
เออ
ใกล้แล้ว
ต้องพร้อม
ถ้าไม่พร้อมไม่ได้นะ
มัน
แต่เห็นว่าช่วงที่ผ่านมาโหคือแบบ ซ้อมกันหนักมาก
หนักหน่วงมาก
หนักมากครับ
อืม เล่าให้ฟัง
ขนาดไหนคะหนักขนาดไหนเออ
เล่าให้ฟังหน่อยว่าแบบ
หนักขนาดไหนใช่ไหม
ช่วงที่ผ่านมาเพื่อคอนเสิร์ตเนี้ยเราทำอะไรบ้าง
หนักขนาดที่ ไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยทีเดียว
เออ
หนัก
24 ชั่วโมงคือใช้ไปกับการซ้อมทั้งหมด
อืม
พูดเล่นหยอก
อะไรหนักสุดระหว่างเรื่องของร้องกับการเต้น
โอ้โหหนักหมด
ๆโอ้ของโฟร์ทน่าจะหนักเต้นครั้งนี้
อืม
ของผมน่าจะหนักร้อง
ใช่
อ่า
อืม
ใช่
บอกว่าเจมีไนน์บอกว่าในคอนเสิร์ตนี้มีเซอร์ไพรส์เยอะมาก
เซอร์ไพรส์เยอะมากเหรอใช่ใช่ใช่น่าจะเป็นอะไรที่พวกคุณไม่เคยเห็นกัน
อืม
อืม
จากคอนเสิร์ตก่อนๆที่ผ่านมาครับ
อ้าวไม่ยุ้ยไปเลยครับผม
อุ๊ย
เราจะนำเสนออะไรให้
จริงเหรอ
ไม่ยุ้ย วิดีโอคอลมา
เราจะนำเสนออะไรให้แฟนคลับของเราได้เห็นกันสำหรับวันนี้ให้แตกต่างจากคอนเสิร์ตอื่นๆที่เราเคยเห็นมาแล้วอะไรเงี้ย
กับความพิเศษอะไรเงี้ย
ความพิเศษนะครับ ความพิเศษก็จะมีสิ่งที่เจมีไนน์ไม่เคยทำสิ่งที่โฟร์ทไม่เคยทำอยู่ในคอนเสิร์ต
เหรอ
ใช่
ยังไงเช่นอะไรอ่ะ
ไม่บอกไปดูในคอนเสิร์ตเอาเอง
เฮ้ย spoil ให้เราฟังนิดนึงได้ปะล่ะ
ไม่บอก
อ่ะวันนั้นน่ะเจมีไนน์บอก
เก่งมาก
เหรอ
<laughs> วันนั้นเจมีไนน์บอกว่าแขกรับเชิญคุณคือแบบ
เออแก
เซอร์ไพรส์ทุกคนจะต้องเซอร์ไพรส์บอกความเซอร์ไพรส์นี้หน่อยว่ามันจะหูหาขนาดไหน
เซอร์ไพรส์
ต้องตื่น
คุณ
มันจะเซอร์ไพรส์ มันแค่จะเซอร์ไพรส์
มีคำว่าเซอร์ไพรส์คำเดียวเหรอ
ไม่รู้อะ
ไม่คือบอกว่าถ้าแบบเปิดตัวแขกรับเชิญของทั้งคู่ออกมา จะมีคำว่าอะไรหลุดออกมาคำแรก
เออให้สามค
ให้ถามอ่ะ
ขอสามคำของแขกรับเชิญ
เออของโฟร์ทก่อนของโฟร์ทก่อน
Oh my god
เออ
ว้า ว
เออ
ของเจมีไนน์เหรอลูก
อ้าวไงงั้นน่ะ
เออเฮ้ยเหงา
มันเกินอ่ะ
เกินสามคำแล้วนะ
เอาไม่เป็นไร
ไงงั้นน่ะ
เออ
ซึ่งในคอนเสิร์ตนี้มันไม่ใช่แค่ part คู่เท่านั้น เห็นว่า part เดี่ยวของแต่ละคนก็ จัดเต็มมากของโฟร์ท
นี่ฮะจะเต็ม เหมือนกัน
part เดี่ยวเป็นยังไงคะ
ไม่บอก
เอ้านิดนึง spoil นิดนึงจะได้ทำใจได้เออ
เออ
จะมีบอกครบรสเลยกันครบรส
อ่า อ่า
เออ
เปรี้ยวหวานมันเค็มครับ
แต่เมื่อกี้คุณเจมีไนน์บอกว่าคุณเต้นเยอะนะคะ
อ่า
ใช่
ใช่
เออแปลว่า
แล้วก็ต้องมีเต้นเหมือนกันครับ
เออ
แต่เราร้องเยอะน้องเจมีไนน์ร้องเยอะ
ใช่ครับลองส่วนใหญ่เลยครับ
งั้นแสดงว่าเพลงที่เราเลือกมานี่จะต้องแบบว่า เข้าปากเราแน่นอน
ก็พยายามทำให้เข้าปากมันยาก <laughs> เพลงมันยากอะก็พยายามทำให้เข้าปากอยู่ครับใช่แต่ว่าช่วงนี้กระดูกกระเดี่ยวไม่ค่อยดีเลยขี้เกียจเต้นนะ
เอ้า
ก็เลย
อ๋อเราก็เลยโยน part เต้นมาให้เขาอีกอ่ะอ๋อโอเค
เออ อย่าง line up เพลงนี่ใครเป็นคนเลือกกันบ้างอะว่าใครอยากจะร้องเพลง
เลือกกันเอง
เรื่อยๆ
นี้เพลงนี้อะไรเงี้ย
เรื่อยๆเองหมดเลย
เลือกกันเองหมดเลยครับ
อืม
โจทย์ของการที่เลือกเพลงแต่ละเพลงอะโจทย์ของแต่ละคนเลือกจากอะไรอะ
ก็ความชอบของตัวเอง
เอาอย่าแกล้งกันสิ
แป๊บนึงนะลูกแบดบอล
แบดบอล
เสียใจด้วยนะแค่นั้นแล้วกันนะ
ขาด
ไม่ทันแล้วอ่ะ
ครับแล้วไปต่อเลยลูก
ไปต่อเลยเหรอ
เราเดินไฟมีกล้องเดียวเลยอ่ะ
ตอนนี้รอแล้ว
โค้ช
เลือกเพราะอะไรคะ
เพราะอยากร้องให้ทุกคนฟัง
เออ แต่ว่าต้องมีเพลงที่มีความหมายดี
มีครับมี
อันนี้เจมีไนน์นะคะ
ครับ เลือกเพลงให้ตรงธีมครับแล้วก็เพลงที่เราชอบอยู่แหละ
แล้วก็เป็นเล่นเกมนะ
อ้าวก็เราก็มีเพลงธีมเล่นเกมก็มีเยอะแยะ แล้วก็ ช่างมันเถอะเดี๋ยว spoil เยอะเกิน เดี๋ยว spoil เยอะเกินไม่เอา
เอ้ามันต้องมีเหตุผลการชอบไงว่าแบบ
ก็ชอบผมก็ชอบส่วนตัวของผมแค่นั้นแหละ
เห็นว่าในคอนเสิร์ตนี้โฟร์ท ซื้อกีตาร์มาเพื่อคอนเสิร์ตนี้ด้วย
ต้องรอดู ว่าได้
ไม่ต้องรอดูเธออ๋อ
มึงไม่ได้ใช้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ใช้
ทำไมไม่ได้ใช้เพราะว่าทำไมไม่ได้ใช้
เดี๋ยวจบคอนเสิร์ตแล้วให้ฟังแล้วกัน
ทำไมอ่ะตอนแรกคือแบบว่าผมไปตั้งใจเลือกกีตาร์มา
ใช่อดใจเลย แต่ว่าเดี๋ยวเล่าให้ฟังหลังคอนเสิร์ต
แต่ว่าวันนี้แบบมีถึง100 กว่าเพลงเลยเหรอ
อย่าเลย
ไม่ถึง100 กว่าเพลงแต่ว่าเยอะครับเพลงมาจัดเต็มครับจัดเต็ม
อยากบอกอะไรกับแฟนคลับที่เขารอมา กับคอนเสิร์ต
อยากบอกอะไรเหรอ เตรียมตัวรับแรงกระแทกได้เลย
อันนี้บอกไปแล้ว บอกก่อนตื่น
อาจจะเตรียมตัว ขอบคุณแล้วกันขอบคุณที่มาดูคอนเสิร์ตครับรับรองว่าคุ้มแน่นอน
เจมีไนน์นะคะ
ครับก็ขอบคุณครับที่ เห็นความ อะไรสักอย่างในตัวพวกเราสองคนจึงซื้อบัตรหมดทั้งสองรอบนะครับ ขอบคุณมาก
โซเอานะคะคุณโซเอาอิมแพค2รอบนะคะ วันที่พอเขาประกาศว่าเอ้ย2รอบอิมแพคโซเอาคุยกันไหมคะ
ไม่ได้คุย
รู้สึก
ไม่แต่เราดีใจ
ดีใจ
ดีใจครับดีใจก็อยากเห็น Impact อย่างที่บอกอยากเห็น Impact แบบว่าเต็มๆว่าเป็นยังไง
แต่เป็นคอนเสิร์ตของเราโดยเฉพาะสองคนเลยไม่มีคนอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันภูมิใจขนาดไหน
ภูมิใจมาก
นั้นไม่พอขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ตั้งแต่แบบคอนเสิร์ตยังไม่เริ่ม
ครับ
ตอนนี้เหรอตอนนี้ขึ้นแล้วเหรอครับ
ขึ้นอยู่
ขึ้นได้ไงอ่ะยังไม่เริ่มเลย
อ้าว ใจเธอไง
ไม่แต่คือ
อ้าว
ความฮอตความฮอต
อิมแพค2รอบก็คือ20,000 คนนะคุณมีคน20,000 คนที่จะมาดูคุณ
ครับ
อาจจะไม่ถึง20,000หรอกอาจจะมีคนซ้ำมาดูแต่ว่าขอบคุณมากที่แบบว่าสองรอบหมด <laughs> คือ20,000หรอกบางทีบางคนก็ดูซ้ำสองรอบใช่ไหมล่ะ
รู้เยอะซะด้วย
อย่างครอบครัวมา
พอแล้วอ่ะ
อย่างครอบครัวค่ะคุณพ่อคุณแม่วันนี้มาดูเลยไหมมาร่วมกับ ให้กำลังใจเราเลยไหม
ขายของอยู่ครับ
ข้างหน้าเหรอ
แปลว่าพ่อแม่ก็ให้กำลังครอบครัวก็มาให้กำลังใจใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
แม่ปุ๋ยขายของอยู่
คิดไหมว่าพวกพี่เขาจะตัดอะไรบ้าง
<laughs>
บอกว่า
ได้ไปเดินทัวร์ Impact แล้วรู้สึกถึงความยิ่งใหญ่ของมันเป็นยังไงบ้าง สำหรับเราสองคนนะ
เอาจริงๆนะบ้านรู้สึกเดินเข้าไปครั้งแรกอะแล้วรู้สึกว่าแบบ ทำไม Impact มันเล็กวะ
เอ้า โอ้ยพูดอะไรเนี่ย
เราราชมังคลางวดหน้า
เอาอันนี้เอาความรู้สึก
ไม่คือแบบอ่ะเราเข้า Impact เราดู Impact แบบเราดูศิลปินท่านอื่นมาเล่นที่ Impact ตั้งแต่เด็กแล้วไงแล้วคือผมไม่ได้เข้า Impact มานานมากแล้ว แล้วพอเข้ามาอีกทีเนี่ยมาอยู่ไอ้ตรงจุดที่แบบ มองคนดูอ่ะมันเลยรู้สึกแบบ ไอ้เหี้ยกูตัวใหญ่แล้วกู <laughs> ไม่ตัวเล็กแล้ว แล้วแบบพอเดินออกไปอ่ะรู้สึกว่าแบบเอ้ยตอนนั้นกูเคยอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
โค้ชล่ะครับตอนที่ไปยืนอยู่บนเวทีที่แบบโอ้ได้มอง Impact จริงๆแล้วอะไรเงี้ย
ไม่รู้ผมจินตนาการไม่ถูกเลยว่าเวลาแบบว่าคนมานั่งเต็มๆเนี่ย มันจะใหญ่ขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้เลยว่าแบบว่า โหแบบว่าคนจะมองเราแบบว่ามันมีแบบว่าทุกที่นั่งเลยเต็มหมดเลยอะไรเงี้ยเหมือนเป็น stadium ฟุตบอลเลยแล้วนั่งมองกับตรงนี้อะไรเงี้ย ก็แบบว่ายิ่งใหญ่อลังการมากครับ
อย่างเจมบอกว่าเจมเคยมานั่งดูศิลปินที่ตัวเองชอบใน Impact
ครับ
แล้วพอตอนเนี้ยเราคือคนที่
คนมาดูเรา
คนมาดูเราอ่ะ ความรู้สึกมัน
ขนลุกขนแขน stand up เลยครับ
เออ
คือผ่าน Impact มาตอนแรกอะตอนผมขับรถผ่าน Impact มาโอ้ยขนลุกเลย แล้วก็แบบพอเข้าไปแล้วก็ขนลุกอีกรอบ แล้วพอแบบไปตรงที่นั่งแล้วก็มองมาตรงเวทีก็ขนลุกอีกรอบขนลุกขนลุกไปมาขนลุกจนไม่มีอะไรจะลุกแล้วเนี่ย
แต่เมื่อกี้ตอน run through เป็นไงบ้างความรู้สึกตอนที่แบบเราได้ขึ้นเวทีตอน run through
ผมรู้สึกว่าถ้ามีคนดูอ่ะ น่าจะสนุกกว่านี้เยอะใช่ ครับ
ก็คือเตรียมตัวกันยังไงเพราะคุณมีเวลาอยู่
คืน run through เสร็จประมาณ
ตี 3
โอ้ยต้องพร้อมมากแล้วเนี่ย
ต้องพร้อมแล้ว แล้วผมคิดว่ามันน่าจะสนุกมากครับงานนี้สนุกมากมีแบบว่าหลายโชว์ให้ดู
อย่างก่อนหน้านี้ปล่อยเพลงใหม่มาทั้งคู่ตื่นเต้นไหมจะได้แฟนๆจะได้ดูโชว์ดูอะไรในเพลงใหม่ของพวกเราทั้งสอง
spoil หนึ่งอย่างก็ได้
หน่อยนิดหน่อย
spoil อะไร
spoil หนึ่งอย่างว่าเราจะมีเพลงใหม่ใน
ปล่อยมาแล้ว
นี้
โอ้น่าจะรู้อยู่แล้วแหละ โถ่เว้ย
จะเซอร์ไพรส์กว่าก็ไม่มี
อุตส่าห์มีซิงเกิลคงจะไม่เอามาขึ้นคอนเสิร์ตมั้ง
ลองไหมลองไหมผมไม่ลองเลย
ไม่ร้องนี่แต่เซอร์ไพรส์
โอเค เพลงขึ้นมาก็ไม่ร้องก็แบบ อยู่เฉยๆก็น่ารักก็ไม่ต้องร้อง
โอเค สุดยอดไปเลย
ละเล่นละเล่น
แล้วแต่ว่าคือพอได้โชว์เพลงมีซิงเกิลเดี่ยวเพลงแรกแล้วได้โชว์ในเวทีที่แบบโอ้ใหญ่มาก รู้สึกไงมันดูทุกอย่างมันดูแบบลงตัวไปหมดเลยอะ
ก็รู้สึกดีใจครับ ดีใจดีใจ ก็ดีใจมาก
วันนี้จะร้องไห้ไหมวันนี้
จะร้องไห้ไหม บนเวทีจะร้องไห้ไหมก่อนเร็ว
ไม่ลองไม่ลอง
แล้วเว้ย cap เลย cap เลยคนไม่ร้องหนึ่งเออ
นอกจากนี้แฟนคลับชาวไทยแล้ว inter fan ก็คือมาเยอะมากพูดถึง inter fan หน่อยค่ะ เจมีไนน์
เราเจมีไนน์แล้วตอนนี้มาหนึ่ง
ให้พูดอะไรอ่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล Knock knock, who is there? If you are here in Impact Arena, the show starts in 30, 20, 10, 20, 20 minutes. Yeah, so yeah, probably it's gonna be good. And the live streaming ticket is also on sold now, and you can buy it until 4 p.m. Today. Yeah. So please do so.
โค้ดแฟน
แค่บอกว่าเพราะ
อ๋อขายของ
คือบัตรมันโซเอาแต่ว่าแฟนๆที่
ก็แบบ live streaming ได้ถึง4 โมงเย็น
ดูได้ที่ไหนคะ
ขายที่ไหนนะเจมีไนน์
TTM Live ครับเพื่อนจ๋า
ไปซื้อเลยครับไปซื้อ
ไปซื้อเลย
เพราะจะ4 โมงเย็นแล้ว
จะ
4 โมงเย็นแล้ว
โอเคโอเคค่ะ
insert แล้วก็เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งเนาะ